ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองจ้า ไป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  เบิ่งแล่นนะเด้อชูเอ้ย แล่นแม่ไข่ ยังบ่เห็นพอดอก ฮอยเกิบไผปะ หญ้าก็หลายแล้ว ผู้เอาควายงัวออกมากินโลดเนาะ บอกพ่อบักเติ้นเลย มันขี้ดินเนาะ สิเลอ กูบ่เห็น พอต้น อ๋อ ไปดู โอ้ย น่าจะกระโดดใส่คน ย่าม ยังบ่ได้ดอกกระเจียวอยู่ สิเลย หาเห็ดเผาะ อุ้ย ขี้ลาย ไม่เอา ขี้ลาย คือบ่มีดอกกระเจียวอะ
ทางโน้นนะ ทางโน้นมีเยอะ
ทางไหน ไป
แถวนี้แหละนี่มันหลายเนี่ย อ้า หูบึ้งเลยนี่ ใหม่ๆ เลยนี่ บึ้ง บึ้ง บึ้ง
เอาไปเลยขุดเอานะแม่
อะไรวะ
นี่นางนี่ คึกคืนเถอะดอก
โอ้ย หมูแดงเด้ หมูแดง หมูแดง
เอามันมาพร้อมบ่ มันมาอยู่บ่ หมูเด้งไหม
มีทางกินเหรอ มันเข้างามอยู่ มันเข้าคู่กระโดด อีปุ๊กปุย มึงน่ะพาตัวการพาเขา ปุ๊กปุย เห่า เห่าเลย เห่า เจอเนี่ย เจอนี่นะ เห่า นี่เจ้าของเอง
ไม้แดงนี่แหละมันชอบกระโดดนะ
มาเพิ่มนี่
ไม้แดง
นะ
มันชอบกระโดด
ย่านเขาแล้วเขารุมเพิ่นนะ เพิ่นเก่งเลย เพิ่นไปกัดเขา เขารุมเพิ่นเหมือน
ปุ้ย บักลีโอนะ มันบ่กินหอยมันก็บ่ตายดอก มันได้มานำแล้วละปัน
มาคู่เดียวเนาะ ไม่ ไม่
เลือดจะมีแต่ดอกนุ่มๆ มันค่อยไป
ขนาดอันนี้มันตายก่อน
บ่แพ้มันวาวอาหัน
โอ้ ดอกตู้เขาค่อยๆ หาไป
ค่อยหาก็บ่เห็นหั่นน่ะ ค่อยหาเลย โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ